สวัสดีวัยรุ่นเยมินมาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมคินเด็กคิงวันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ออกไปรีวิวรถข้างนอกนะครับ เพราะเนื่องโควิดนั่นเอง วันนี้ผมก็เลยมารีวิวกับเจ้าเกม Car X Drift Racing 2 ถ้าทุกคนไม่รู้จักเกมนี้ก็เข้า Play Store แล้วหรือว่าจดไว้เลยก็ได้นะว่าเกมนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เกมนี้สำหรับผมก็สนุกนะ ภาพสวยด้วย วันนี้ผมจะพาเจ้า Mazda MX-5 ไปลุยกัน ผมได้แต่งให้ล้อยื่นออกมาเพื่อความสวยงาม แล้วมันสวยจริงนะทุกคน แล้วผมขายในเวิร์กช็อปไปแล้วนะ มันสวยมากเลยนะ แบบผมจะหัวใจวายอยู่แล้วอะคือมันสวยจริงๆ ผมชอบสุดๆเลย เจ้าคันนี้กับ คนขับ เสื้ออะไรคิคุอโนเนะนิดหน่อยนะ <laughs> วันนี้เราจะพาเจ้าคันนี้ไปลุยกับด่านอะไรดี เอาด่านนี้แล้วกันเนาะ ด่านที่จอดรถ parking การกำหนดค่าสีนะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เดี๋ยวลืมเปลี่ยนยาง แนะนำนะทุกคนสำหรับถ้าเกิดทุกคนจะมาเล่นเกมนี้นะ แนะนำว่ายางสปอร์ตถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่ามันเกาะถนนแบบ ไม่ได้เกาะอะไรขนาดนั้น คือแบบมันดีอะสำหรับรถแบบแรงม้าน้อยๆนะครับ เพราะว่าทุกคนเริ่มมาก็แรงม้ารถเกมมันก็จะน้อยๆแหละเนาะ เตรียมใจให้ดีกับการเสียง เครื่องยนต์อันดัง ผมก็ยังเล่นไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็พอเป็นยังสี่นะ สำหรับเจ้ารถคันนี้นะอยู่ระดับหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ดิฟดีมาก แนะนำเลยถ้าเกิดมือใหม่นะครับ ให้ซื้อไว้เป็นคันแรกๆเลยนะครับ เข้าโค้งปาดขวา เงี้ย โอ้ยเกือบชน ทุกคนก็คงจะงงกันสินะว่าทำไมผมถึงเล่นพวงมาลัยนะฮะ เพราะว่าพวงมาลัยมันบังคับง่าย แต่ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า พอเวลาทุกคนเริ่มเล่นน่ะ ทุกคนจะไม่ได้เล่นพวงมาลัยนะครับ ทุกคนจะได้เป็นปุ่มกดแทน ผมแนะนำเลยว่า ฝึกพวงมาลัยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันบังคับ ในการเลี้ยวได้ง่าย เช่นแบบพอโค้งหักศอกอ่ะ มันจะแบบ พึบพับพึบพับประมาณนั้น <laughs> อุ้ยเกือบชนเสา เกือบได้รถได้ปลิวไปข้างนอกแล้วไงประเด็น แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ เห็นเส้นๆไหมทุกคนสีเขียวๆอ่ะ ให้ขับตามไว้นะมันคือไลน์วิ่งของด่านแต่ละด่านนะครับ โอเคถึงเส้นชัยแล้วทุกคน ก็ปาดขวากระโดด งงแงงไปนิดนึง เราได้คะแนนมา R2 นะ ไม่ได้ R1 นะครับ คะแนน R2 คืออะไรก็คือคะแนนการ drift ของเรานั่นเอง มันจะมีระดับของเรานะ ถ้าเรา drift ได้ R1 แสดงว่าคุณเยี่ยมคุณสุดยอดมากเลยครับ วันนี้ผมจะพามาดู คันนี้ในตาเดียวนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอฟๆก่อน เอาแบบให้ทุกคนรู้จักเกมนี้ก่อนแล้วผมจะมาทำเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายวัยรุ่นเมกา